เนื้อนาบุญอันเลิศ ให้ผลในวันนี้ทีเดียว ให้ผล รวดเร็วมากเลย นะเพราะว่าไปบูชาบุคคลที่เลิศด้วยจิตที่เลิศนะเพราะเขาไม่เห็นแก่ตัวเราแล้ว ไม่เห็นแก่ตัวเขาเองไม่มัจฉริยะเพื่อตัวเอง ในความเลื่อมใสในพระคุณพระพุทธเจ้าในศีลพระพุทธเจ้าในปัญญาพระพุทธเจ้าในยิ่งใหญ่ก็นำของที่มีค่านั้น ไปบูชา พระศาสดาตรัสถามภิกษุว่าเธอทั้งหลายนั่งสนทนาเรื่องอะไรภิกษุก็กราบทูล พระศาสดาจึงบอกว่า ภิกษุทั้งหลายถ้า จุเลกสาบกนี้ ถวายผ้า ที่ผืนเดียวน่ะแก่เราในปฐมยามแล้วจะได้วัตถุต่างๆถึง16อย่าง ไม่ใช่ได้4แล้วได้16ถ้าถวายในมัชฌิมยามคือยามกลาง ก็จะได้8อย่าง แต่เพราะถวายในเวลา จวนจะใกล้รุ่งคือปัจฉิมยามจึงได้เพียง4อย่าง แท้จริงแล้วกรรมอันดีเมื่อบุคคลผู้กระทำ บุคคลเมื่อจะกระทำกรรมดี ต้องไม่ให้จิตที่เกิดขึ้นคือจิตที่เกิดคิดทำดีนั้นเสื่อมเสียไปควรทำในทันทีนั่นเอง ด้วยว่ากุศลที่บุคคลทำช้า เมื่อให้สมบัติก็ย่อมให้ช้าเหมือนกัน เราลองดูซิไหมเราได้อะไรช้าเหลือเกินเนี่ยกว่าจะได้อะไรมาเนี่ยโอ้โหรอแล้วแทบแย่ รู้เถิดว่าเราทำบุญช้านะคิดอะไรเนี่ยโอ้โหกว่าจะให้ได้เนี่ย คิดแล้วคิดอีกด้วยอำนาจกิเลสบ้างด้วยอำนาจกุศลบ้าง นะก็เลยได้อะไรช้าๆเพราะฉะนั้นพึงทำกรรมดีในลำดับที่จิตเกิดขึ้นทีเดียวที่จิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นครั้งแรกรีบทำเลย ให้รีบทำทันที เพราะนั้นเมื่อทำไปเร็วแล้วเราก็จะได้เร็ว ไหว้พระต้องไหว้ก่อน ให้ทานต้องให้ก่อนรักษาศีลต้องรักษาก่อน อย่าเป็นคนสุดท้ายเขารักษากันหมดประเทศไทยแล้วเราค่อยรักษาอย่างนั้นก็เราก็ได้ช้านะภาวนาการเจริญภาวนาก็เหมือนกัน ต้องรีบทำ พระพุทธเจ้าได้ตรัสคาถาว่าอภิทเรถกัลยาเนปาปาจิตตังนิวารเยทันทางหิกรโตปุญญังปาปัสสมิงรมตีมโน บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปฉะนั้น อธิบายว่าควรรีบทำด่วนนะแบบขึ้นทางด่วนนะ แล้วไปเลยไปทางด่วนทำเร็วๆจริงอยู่เมื่อจิตคิดว่าเราจะทำกุศลบางอย่างเช่นถวายสลากภัตเป็นต้นควรทำไวๆ ด้วยการคิดว่าเราจะต้องทำก่อนทำก่อนทำก่อน โดยประการที่คนอื่นจะไม่ได้โอกาสฉะนั้น นี่สำหรับคฤหัสถ์ถ้านักบวชก็ ความดีนะเราจะทำวัดทำความดีกับอุปัชฌาย์จะนวดเฟ้นอุปัชฌาย์ จะ ซักจีวรให้อย่างเนี้ยนะ ก็รีบทำทีเดียวว่าคิดว่าเราทำก่อนทำก่อน พึงห้ามจิตเสียจากบาป ในเมื่อเกิด อกุศลจิตขึ้นมาแล้วตนีแล้วก็ต้องห้ามแกไปห่างๆฉันไม่ต้องมาแล้วนะจิตที่เกิดตนีเกิดโลภเกิดริษยาไล่มันไป ในที่ทุกสถานเลย ผู้ใดคิดว่าเราจะให้จักทำ เราจะให้ทานเราจะรักษาศีลเอ๊ะแต่ว่าผลเนี่ยมันจะมีแก่เราหรือเปล่าคิดช้าอยู่อย่างนี้เอ๊ะจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่มันจะได้มั้งนะเดี๋ยวชื่อว่าทำบุญช้าอยู่ เหมือนบุคคลเดินทางลื่นเดินไปแล้วก็หกล้ม แล้วลุกมาใหม่เดินใหม่ลื่นล้มไปใหม่อีก เพราะฉะนั้นความชั่วย่อมได้โอกาส เหมือนไอ้ความตนีของพราหมณ์จุเลกสาดกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นใจมันก็เลยไปยอมตามความชั่วนะล้มลงไปแล้วแทนที่จะรีบลุกล้มมันก็ดีเหมือนกันนะสบายดีลื่นดี อย่างนี้ก็เสร็จเลยไม่ต้องเดินทาง นะต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วรีบไป เพราะว่าถ้าเบื่อไปยินดีกับความชั่วอยู่แล้วแล้วก็ มันก็จะไม่ได้ทำความดี ถ้าไปทำก็ทำช้า เพราะว่าในเวลาที่ทำกุศลกรรมเท่านั้นจิตย่อมยินดีในกุศลกรรม คือจิตย่อมยินดีในความดีพ้นจากนั้นแล้วย่อมน้อมไปสู่ความชั่วโดยแท้คือโดยพื้นฐานของจิตใจเนี่ยมันจะน้อมไปสู่ไอ้ความชั่วได้เร็วที่สุด ง่ายที่สุด ไอ้จิตที่ดีเนี่ยมันเกิดวับวับเกิดน้อย เหมือนกับเราเดินไปบนถนนเนี่ย ไอ้ถนนที่มันราบเรียบเนี่ยมันน้อย ไอ้ถนนที่มันขรุขระลื่นเนี่ยมันมีมาก เพราะฉะนั้นเมื่อได้โอกาสเดินบนถนนที่ดีแล้วเนี่ยรีบเดินซะ ไปให้เร็วซะ เนี่ยถนนชีวิตของเราเนี่ยมัน เดินไปบนในถนนแห่งตัณหาเนี่ย มันเป็นปกตินะ ตัณหาแล้วก็ความตนีความริษยาความถือตัวความ เห็นผิดว่ามีตัวตนมันเดินอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดมีโอกาสไปเห็นนะโอ้นี่เป็นทานนะนี่เป็นศรัทธานะโอ้นี่เป็นปัญญานะ ให้รีบเดินไว้ให้รีบทำไว้ให้มาก ในการจบคาถาชนเป็นอันมากได้บรรลุอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้นขออำนาจแห่งบุญที่อาตมาภาพและท่านทั้งหลายได้ทำแล้วก็จงเป็นเหตุปัจจัยให้ท่าน ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปฏิบัติธรรมและรู้แจ้งในธรรมบรรลุอริยผลโดยทั่วถึงกันโดยพลันทุกท่านเทอญ